สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนจองคิว เพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 17 มกราคม
เดินเข้าไปเลยครับ
2568 ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของสำนักงานค่ะ โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลข 0 เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไป ท่านประธานกรรมการนะคะ จะนำลูกยางหมายเลข ประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่ 1 หลักที่ 2
หน้าปู่ดีกว่า
หลักที่ 3
หน้าปู่จะชัดเลย
หลักที่ 4 หลักที่ 5 และหลักที่ 6 รวมด้วยกัน 6 หลักเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกัน เพื่อท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ 1 หลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 3 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1
73 75 78 43 53 ชุดนี้เด้อปู่เด้อ
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 299 299 ฟังอีกครั้งนะคะ
เลขหน้า เลขหน้า
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 299 ต่อไปขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 หลักที่ 4 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้าย
เงียบ
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 815 815 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 815
จุด
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 4 หลักที่ 5 ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6 6 2 6 6 2ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6 6 2ต่อไปขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
อืม ตาไปโดนอะไรมาเนี่ย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่
ตาไปโดนอะไรมาเนี่ย
2เลขที่ออก
หัวแตก หัวแตกแล้วมั้งไง
3 6 3 3 6
รายงานแล้วเนาะ
นะ
ไม่ออกเนาะ
3 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก3
เออไปแล้ว
6 3รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เย็นจ้อย เย็นจ้อยเย็นจังเลย ไม่หนาวนี่นั่น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1 ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นิติกรชำนาญการพิเศษ ส่วนการอนุญาตการพนันและค้าของเก่า สำนักการสอบสวนและนิติการ คุณกนกพร สุนทรวิภาส และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน องค์การมหาชน คุณระพีพิษ พรหมนาถค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้ว มาแล้ว
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก ขออภัยค่ะ พุทธศักราช 2569 เลขที่ออก
75
02
โอ้โห
02
ไปไกลเลย 02
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช
มีใครถูกบ้างเนาะนี่ 02 เนี่ย
2569 เลขที่ออก 02 รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไป
02 ว่าซั่น
แล้ว ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง มีเงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละ
02 เด้อพี่น้อง
100,000 บาทค่ะ
02
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
02 ว่าซั่น
เจ้าหน้าที่จะ
มีใครถูกไหมเนาะนี่ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ เมื่อได้ลูกบอลหมายเลขครบทั้งหกลูกแล้ว ท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
02
ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลัก และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลัก ณ อาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ถนนนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา 50 นาที สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล www.jlo.or.th แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล JLO Lottery Official และ Line Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลัง ดร.จุฑาทอง จารุมิลินท์ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
02 เนี่ย ปีนี้ปี 0 เลย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข 2 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย คุณกนกพร สุนทรวิภาส นิติกรชำนาญการพิเศษส่วนการอนุญาตการพนันและการค้าของเก่า สำนักการสอบสวนและนิติการ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย คุณอัมพวรรณ พุกดำ นิติกรชำนาญการพิเศษกองการพัสดุภาครัฐ กรมบัญชีกลาง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข 5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน คุณปิยรัตน์ ตั้งกาญจนพาส ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ 21 จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ก็ไก่ ไก่กีไปต้มปะ ที่เราจะไปทำอะไรกินเนี่ยไปคัดเค้ก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เออ เดี๋ยวค่อยไปเอาเนาะ
ได้หมายเลข 3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนคุณสุดารัตน์สิทธานนท์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
อีบอกให้ไปเอาอยู่ ไม่รู้ คัดเค้ก ทำเหล้า ตรงนี้ต้องให้เช็ดหน่อย เช็ดได้มีอะไรเนาะ มีสีมา
ให้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข6กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสื่อมวลชนคุณอรรถวดีจิรมณีกุลหรือคุณมิ้นเป็นศิลปินนักร้องนะคะ
หาต้นไผ่ปลอมเนี่ย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
หา ลำไม้ไผ่ ลำไม้ไผ่แล้วก็หาไปซื้อใบไผ่ปลอมมาเสียบ ให้มันเข้าสีที่สุด เสียบข้างหลังเนี่ยกันเป็นกาวข้างหลังเนี่ย
ให้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
เดี๋ยวจะบอก
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
ให้เข้าที่สุด
ได้แก่กรรมการหมายเลข 1 กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนคุณระพีพิษพรหมนาถผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เราไปเอาลำไผ่จริงแต่ว่าเอาใบปลอมมาเสียบ มันจะไม่แห้ง เป็นสี ถูกกันไหม 02
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
เออ ยังเนี่ยกำลังรุ่นอยู่นี่02 02
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ว่าไงเนาะพี่เก๋ถูกไหมเนี่ย02 เนี่ย
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1งวดวันที่17 มกราคมพุทธศักราช2569เลขที่ออก
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เลขที่ออก
878 972
72
878 972ฟังอีกครั้งนะคะ
972 โอ้ถูกเยอะนะเนี่ย
รางวัลที่1 งวดวันที่ 17 มกราคมพุทธศักราช2569เลขที่ออก878
เอ้ยให้ 73 เออ
972โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงจำนวน2 รางวัล
โอ้ยถูกเยอะนะนี่
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
โอ้
878 971 878 971และ
ทั้งเนี้ยสวยเลยเนี่ย โอ้
878 973 878 973
ให้ 73 72 73 75
สำหรับผลของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักซึ่งมาจากผลรางวัลที่
78 ว่าจะมี7ได้สวยเลย
1และรางวัลเลขท้าย2 ตัวมีดังนี้นะคะรางวัล3ตรงจำนวน1 รางวัลได้แก่หมายเลข972 972 มีจำนวนเงินรางวัล
97 972 มาท่าน โอ้ไปอยู่ตัวหน้านะพี่เจเนาะ ไม่น่าเลย สองไปอยู่หน้าก็ไม่ได้
2,360 บาท รางวัล3สลับหลัก5หมายเลขได้แก่หมายเลข
เอาใครโชคดีใครยังไงก็
279 279และหมายเลข297
มาแก้บนได้ตลอดเวลานะครับ
297หมายเลข7
ใครถูกมั่งเนาะดีใจนำเด้อครับโอ้ถ้าเลขเงี้ยน่าจะถูกเยอะอยู่แต่เป็นเลขอันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ72972เนี่ย มีใครถูกก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับพี่เก๋พลาดแล้ว <laughs> ไปออกตัวหน้าซะเนาะ ให้73 75 78 53 43ไปออก72ซะนี่แต่ก็ยังดีครับมี7นะก็ยังดีมี7มี9มาถ้าเลขแบบนี้ น่าจะถูกกันเยอะนะครับ น่าจะถูกกันเยอะอยู่อ้าวใครถูกก็ดีใจด้วยก็ ท่านใดนะ ที่มาขอไว้ตรงที่จุดใต้สะพานนะครับมา แก้บนได้ตลอดเวลาเลยครับเด้อด้านล่างเราไม่ปิดนะครับไม่ปิดไม่ปิดด้านลานสักการะด้านล่างนี้ไม่ปิดนะครับ ท่านใดที่จะมาแก้บนได้ตลอดเวลา นะครับได้ตลอดเวลาเลย จุด ใต้สะพานนะครับมาแก้บนได้ตลอดเวลาเลย เลข2ตัว02 3ตัว972ครับ อาจารย์อ๋อเกือบดังอีกแล้วนะ อาจารย์อ๋อเกือบดังไม่ให้7ไม่ใช่ <laughs> อาจารย์อ๋อผู้ให้นะเฉียวไปนิดนึง มีใครถูกไหมเนาะทีมเรานี่นะทีมใต้สะพานเราถูกไหมเนาะ เอาก็ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่ถูกและคนที่ยังไม่ได้มีโชคก็มาลุ้นกันใหม่ต่อไป ท่านใดที่ต้องการที่จะมาแก้บนนะครับ มาแก้บนนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้ชมบารมีปู่อีก1วัน วันอาทิตย์นะครับที่18วันจันทร์ปิดแน่นอนครับวันจันทร์นี้ปิดแน่นอนนะครับ วันจันทร์นี้ปิดแน่นอน ก็ลานสักการะเราก็จะ ให้ทุกท่านมาแก้บนมาขอต่อได้และอีก วันสองวันนะครับจะมี องค์จำลองปู่มาตั้งไว้ตรงนี้ครับ มาตั้งตรงนี้เด้อครับตรงไม้คล้ายพญานาคนี่แหละ จุดใต้สะพานนะครับจะมีองค์จำลองเหมือนปู่ที่สุดนะ ตอนนี้ก็ให้ FC ลุ้นดูก่อนว่าจะเหมือนขนาดไหนนะครับวันนี้ก็พรุ่งนี้จะลงสีแล้วครับพรุ่งนี้ก็คงจะลงสีแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะมาตั้งไว้ก่อนแล้วก็จะทำพิธี อัญเชิญปู่นะมาสถานอยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็ขอทุกท่านโชคดีเด้อครับท่านใดถูกก็ดีใจด้วยท่านใดยังไม่ถูกก็มาบ่อยๆครับขอจากปู่บ่อยๆเอา ก็ขอทุกท่านโชคดีสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตลงก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันในไลฟ์หน้าพรุ่งนี้ว่ายังไงกันต่อ